สวัสดีครับเด็กๆครับสำหรับชั้นเตรียมอนุบาลนะครับน้องๆเนอร์เซอรี่แล้วก็ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งนะครับวันนี้พบกับครูโต้งอีกแล้วนะครับในชั่วโมงดนตรีสากลวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับเด็กๆครับวันนี้ครูโต้งจะมีเนื้อหานะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วครูโต้งพูดถึงเรื่องหู นะครับแล้วก็ปากนะครับแล้วก็ให้แบบฝึกหัดเด็กๆไปฝึกออกเสียงนะครับวันนี้ครูโต้งจะมาแนะนำ นิ้วครับเด็กๆลองยกมือข้างขวาดูครับเด็กๆรู้จักมือข้างขวาไหมครับ ยกมือขึ้นนะครับ นิ้วที่หนึ่งครับเด็กๆนิ้วโป้งลองขยับดูครับ นิ้วโป้งนะครับ นิ้วที่สองนิ้วชี้ครับ ต่อไปนิ้วกลาง ขยับดูครับเด็กๆครับ นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วที่เล็กที่สุดนะครับ เด็กๆพอรู้จักกันหรือยังนะครับ ที่ครูโต้งอยากจะบอกว่าเด็กๆต้องรู้จักนิ้วเนี่ยเพราะว่า นิ้วโป้งมีหน้าที่ไว้สำหรับกดโน้ตตัวโด นะครับ นิ้วชี้ มีหน้าที่สำหรับกดโน้ตตัวเร อ่า ถึงจะเข้ากับบทเรียนของอาการกดคีย์บอร์ดนะครับที่ถูกต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูกไม่ต้องรีบร้อนวันนี้ครูโต้งมีเพลงมาฝากหนึ่งบทเพลง เพลงนี้เด็กๆต้องทำได้แน่ๆเอามือซ่อนไว้ครับ ครูโต้งจะให้เด็กๆยกนิ้วขึ้นมานะครับ ซ่อนไว้ลูก พร้อมนะครับ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี ซ่อนไว้ลูกซ่อนไว้ ต่อไปนะครับ นิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนลองหาดูสิอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี ต่อไปนิ้วอะไรเอ่ย นิ้ กลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี ต่อไปจะยากขึ้นมาหน่อยแล้วนะเด็กๆนะนิ้วอะไรเอ่ยนิ้วนางใช่ไหมครับ นิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วที่เล็กที่สุดครับสุดท้าย นิ้วอะไรเอ่ยเด็กๆนิ้วก้อย นิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะว้าวอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครับบทเพลงนี้ รู้จักชื่อของนิ้วของเรา ทั้งสิบนิ้วนะครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ ฝึกซ้อมครับเด็กๆครับจะได้จำนิ้วของเราเดี๋ยวต่อไปอาทิตย์หน้าคุณต้องจะแนะนำว่านิ้วแต่ละนิ้วจะใช้กดโน้ตตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้นะครับเด็กๆลาก่อนนะครับขอบคุณครับ